ไม่เสียแรงที่แฟนเชลซียังคงรักและคิดถึงครับสำหรับมาเตโอโควาซิชอดีตมิดฟิลด์สิงห์บลูที่ปัจจุบันย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมลีกสำหรับโควาซิชหลังโบกมือลาเชลซีเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เจ้าตัวก็มีโอกาสลงสนามเผชิญหน้าต้นสังกัดเก่าหนึ่งครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกวันนั้นทั้งสองทีมเสมอกันสุดมัน สี่ ประตูต่อ สี่ โดยที่โควาซิชถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองช่วง สิบ นาทีสุดท้ายโอเคจากฤดูกาลก่อนวันเวลาก็พัดผ่านมาถึงซีซั่นใหม่ที่เริ่มฟาดแข้งกันไปหมาดๆประเด็นคือปีนี้แมนซิตี้มีคิวบุกเยือนเชลซีตั้งแต่เกมประเดิมสนามนัดแรกเลยและนั่นหมายถึงมาเตโอโควาซิชต้องกลับมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในฐานะคู่แข่งอีกครั้งด้วยโดยแมตช์นี้กองกลางโคแอตเริ่มต้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทดแทนโรดี้ที่ยังไม่พร้อมลงสนามและตลอด เก้าสิบ นาทีที่เดอะบริดจ์โควาซิชก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาสัมผัสบอลมากสุด หกสิบสี่ ครั้งเขาประทะสำเร็จสูงสุด หก หนแถมยังชนะการดวลตัวต่อตัวมากถึง เจ็ด ครั้งเท่านั้นไม่พอยังมีไฮไลท์สำคัญเมื่อนาที แปดสิบสี่ โควาซิชดักบอลได้กลางสนามมิดฟิลด์หมายเลข แปด เลี้ยงหลบไมเชตไคเซโดและเอนโซเฟอร์นันเดสดื้อๆภาพต่อเนื่องโควาซิชเอี้ยวตัวปั่นโค้งๆบอลลอยโด่งผ่านมือซานเชสเข้าประตูไปแบบสุดสวยลูกนี้ด้วยน้ำหนักและทิศทางที่ perfect แม้โกเชลซีจะบินถึงแต่ซานเชสก็ปัดบอลไม่ออกอยู่ดีซิตี้นำห่าง สองศูนย์ สามแต้มแรกอยู่ในมือพวกเขาแทบจะนอนมาแล้วเอาล่ะไทม์ไลน์เดียวกันตัดภาพไปฝั่งมาเตโอโควาซิชแม้จะยิงสวยแถมนี่ยังเป็นประตูปิดเกมลูกสำคัญที่เรือใบสีฟ้าต้องการสุดๆหากแต่หลังส่งบอลซุกตาข่ายโควาซิชกลับก้มหน้าผายมือแสดงออกชัดเจนว่าเขาไม่ขอฉลองประตูนี้ครับคือยิงเสร็จเจ้าตัวเลือกเดินไปหน้าสแตนฝั่งทีมเยือนก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะกรูกันเข้ามากอดคอดีใจกับเขาโดยแอคชั่นภาษากายที่แทบไม่ได้ยินเสียงโห่จากแฟนบอลเจ้าถิ่นแล้วอีกเรื่องที่ทำเด็กสิงห์โกรธไม่ลงเข้าไปใหญ่คือหลังจบเกมมิดฟิลด์โครแอตยังพูดถึงจังหวะดังกล่าวว่าผมไม่ใช่นักเตะที่จะยิงประตูเป็นกอบเป็นกำแต่เมื่อยิงได้ผมก็อยากฉลองตามปกติหากแต่ผมเคารพเชลซีเป็นที่สุดผมใช้เวลาอยู่ที่นั่น ห้า ปีและถึงแม้จะยิงประตูได้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับผมสิ่งสำคัญสุดคือชัยชนะของทีมก็ตามที่โควาซิชบอกเลยครับฤดูกาลก่อนเขายิงให้ซิตี้ทุกถ้วยแค่สามลูกเท่ากับว่าช็อตซัดไกลสุดสวยใส่เชลซีจะถือเป็นประตูที่สี่ของเจ้าตัวในสีเสื้อเรือใบเท่านั้นนึกภาพถ้าไม่ติดกับเป็นทีมเก่าไม่ใช่สโมสรที่เคยลงเล่นผูกพันกันมาครึ่งทศวรรษนานๆยิงทีแถมยิงซะสวยยังไงโควาซิชก็สะใจสุดเหวี่ยงแน่ๆสำหรับมาเตโอโควาซิชช่วงเวลา ห้า ปีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เขาได้ชื่อเป็นนักเตะผู้เป็นที่รักของแฟนสิงห์คนหนึ่งเลยจากการเริ่มต้นนับหนึ่งในฐานะกองกลางตัวยืมจากเรอัลมาดริดแต่เล่นไปเล่นมากลับกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแดนกลางจนทีมต้องตัดสินใจซื้อขาดมาร่วมทัพถาวรประสบความสำเร็จอยู่ในทีมชุดแชมป์ ยู ซี แอล ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพัน พันยี่สิบเอ็ด โมเมนต์ได้ใจเด็กสิงห์กับช็อตถอดเสื้อถอดกางเกงแจกแฟนบอลชนิดวิ่งกลับห้องแต่งตัวเกือบล่อนจ้อนภาพจำตลอด ห้า ปีในยูนิฟอร์มสีน้ำเงินกับความทุ่มเทพร้อมใส่เต็มทุกนัดที่ลงสนามตอนจบแยกทางกันด้วยดีไม่มีอะไรติดค้างไม่เคยว่าร้ายมีข่าวเสียหายกับสโมสรกระทั่งวันหนึ่งต้องกลับมาเยือนทีมเก่าแม้จะยิงได้แต่เลือกไม่ฉลองประตูแถมยังให้สัมภาษณ์ว่าผมเคารพเชลซีเป็นที่สุดเมื่อนักเตะยังให้เกียรติ respect สโมสรจะแปลกอะไรหากเด็กสิงห์ส่วนใหญ่จะยังคงรักและคิดถึงมาเตโอโควาซิชครับ